ท่านผู้ชมสวัสดีนะครับ เช้าวันที่ สิบหก ครับทุกคน สิบหก เดือนมกราคม ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดร่มหุบแม่กลองนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ การท่องเที่ยวช่วงเช้าครับของเดือนมกราวันนี้ครับว่าคึกคักแค่ไหนครับในส่วนของตลาดร่มหุบแม่กลองแล้วก็ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับทุกคนมาดูด้วยกันนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งครับรถไฟกำลังเข้าตัวสถานีแม่กลองฮะ วันนี้แอดมินไม่ได้นั่งรถไฟมาทุกคนนั่งรถ โดยสารมาแล้วก็มาลงที่นี่ครับแล้วก็ดูบรรยากาศครับวันนี้นักท่องเที่ยว ต่างชาติเยอะมากเลยครับทุกคนดูดิฮะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะนั่งรถไฟจากบ้านแหลมครับทุกคนมาที่นี่ครับใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครับค่ารถไฟทุกคนสิบบาทครับถูกมากครับหรือว่าจะขึ้นแถวๆระหว่างทางก็ได้ครับแถวๆวัดกาหลงก็มีครับทุกคนนะครับมาขึ้นกลางทางก็ได้ครับ ตู้ท่องเที่ยววันนี้ทุกคนแน่นมากแล้วก็เยอะมากนะฮะ ครับทุกคนวันนี้คึกคักมากยุโรปทั้งยุโรปทั้งฝรั่งทั้งจีนนี่ครับเอเชีย มากันเยอะเลย ตลาดแม่กลองหรือตลาดร่มหุบครับทุกคนนี่ครับ ที่นี่จะเป็นจุดขายหลักๆทุกคนนะครับเวลานักท่องเที่ยวนะครับออกจากกรุงเทพมหานครครับก็จะออกจากโรงแรมประมาณหกโมงเช้าครับมาถึงที่นี่ครับก่อนแปดโมงครึ่งครับหลังจากเดินตลาดแม่กลองร่มหุบเสร็จก็จะไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับ ให้ดูบรรยากาศการท่องเที่ยววันนี้ครับทุกคนคึกคักมาก บรรยากาศที่นี่จะคึกคักแบบนี้ในช่วงเช้าครับประมาณแปดนาฬิกาจนถึงสิบเอ็ดนาฬิกาแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะแล้วก็สินค้านี่ครับทุกคนก็จะเริ่มเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเมื่อก่อนเหล่านี้ครับจะเป็นสินค้าพวกผลไม้ผักครับสินค้าที่แบบชาวบ้านมาซื้อกินครับมาซื้อใช้แต่พอนักท่องเที่ยวครับมาที่นี่เยอะขึ้นครับสินค้าก็จะเปลี่ยนสไตล์ครับมีของที่ระลึกพวกกระเป๋า handmade เสื้อผ้า กางเกงนี่ครับเป็นของ ของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวพอจากตลาดแม่กลองทุกคนตลาดร่มหุบแอดมินจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับว่าบรรยากาศที่ดำเนินสะดวกครับจะคึกคักไหมในช่วงเดือนมกราแบบนี้ฮะแต่ที่นี่ทุกคนทุกวันนะครับไม่ว่าจะเดินทางมาโดยรถบัสครับจากกรุงเทพมหานครหรือว่านั่งรถไฟจากบ้านแหลมครับมาที่นี่ครับคึกคักทุกวันฮะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครครับจะมาที่ตลาดแม่กลองครับให้ทันรถไฟในเวลาแปดโมงครึ่งครับ แนะนำให้มาแต่เช้าๆประมาณสักหกโมงหกโมงครึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้แถวๆถนนพระรามสองทุกคนมีการก่อสร้างทางด่วนครับ ไฮเวย์ครับทุกคนการจราจรติดขัดมากอย่างวันนี้แอดมินมาไม่ทันครับก็ต้องรอดูรถไฟออกจากตัวสถานีแม่กลองในเวลาเก้านาฬิกาครับ โอ้ทุกคนดูดิครับเลือกซื้อกันใหญ่เลย ของที่นี่ทุกคนจะบอกว่าราคาไม่แพงครับเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกครับถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆฮะ น่าเชื่อนะครับว่าตลาดแม่กลองตลาดร่มหุบแบบนี้ทุกคนจะเป็นจุดขายได้ดีมากๆครับอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยบ้านเราครับดูดิครับในช่วงเช้าแบบนี้ คนแน่นมากนี่ครับยุโรปทั้งนั้นเลยครับบางช่วงเดินไม่ได้นะครับตลาดติดฮะอันนี้ <laughs> คือมันแคบมากครับตลาดมันแคบมากทุกคนแล้วร้านค้าก็เยอะนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะหยุดซื้อของเลือกซื้อของแบบนี้ครับก็ให้ระวังครับให้ระวังสิ่งของมีค่าครับกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์โทรศัพท์มือถือครับการล้วงกระเป๋าที่นี่ครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับท่านผู้ชม ตลาดเช้านี้ทุกคนไม่มีคนไทยเลยครับมีแต่ต่างชาติหมดเลย ดูครับดู Time for durian for you.
It it doesn't smell stinky.
Stinky smell. What about the taste, ma'am? Is a what do you think about it?
It's good. It's very sweet.
Very sweet, but smell, right, is a big problem. ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งดราม่านะครับ อันนี้คือทุเรียนปลาร้าคือตอนนี้ไม่ใช่หน้าทุเรียนครับ เราก็ไม่หาไม่หามาซื้อ
Did when he first opened it?
ทุเรียนที่มันแข็งๆได้ครับ ก็จะเป็นทุเรียน
Huh?
When he first opened it?
แบบนี้ฮะ ลูกค้าอยากลองครับนักท่องเที่ยวเขาอยากลอง เขาบอกว่าเขาชอบกินชีส เขาชอบกินชีส I like the cheese smell, right, ma'am?
Oh, it is kind of stinky.
Stinky.
Stinky, huh?
<laughs>
Stinky.
โอ้โหกินใหญ่เลย
Good though. Almost like a kind of like pineapple.
This is your first time, ma'am. Your first time.
Yes, my first time.
It's okay. It's okay.
Yes, it's very good.
So if you give you a score ten, how many score you give for the fruits this one?
At least an eight.
Eight. Wow, it's not bad. And you, ma'am?
Um, an eight.
Eight. โอเค
Yeah.
จากคะแนนสิบนะครับ เขาให้แปดคะแนนก็ถือว่าผลไม้ทุเรียนไทยบ้านเราโอเค good <laughs> ดูบรรยากาศขณะที่รถไฟกำลังวิ่งผ่านตัวตลาดแม่กลองนะครับ อันนี้คือรถไฟออกจากตัวสถานีครับไปยังบ้านแหลมครับ เรามาไม่ทันในช่วงเวลาแปดโมงครึ่งครับ เราก็ดูตอนรถไฟออกตรงนี้ฮะ ตอนนี้ทุกคนก็จะมีทำที่กั้นตรงนี้ครับทุกคนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆฮะเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับ ทุกคนดูดิครับ
Ένα λάτε για τον οδηγό.
ดูดิครับทุกคนรถไฟมันอยู่ใกล้กับตัวรางมากนี่ฮะ Hello. โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วครับมาดูบรรยากาศที่ตลาดน้ำครับว่าจะคึกคักเหมือนที่ตลาดแม่กลองไหมฮะทุกคน เช้าวันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับนี่ฮะ ร้านค้าขายของครับกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วครับทุกคนหลังจากโควิดครับผ่านไปฮะ ครับลูกค้านักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะออกจากกรุงเทพนะครับมาชมตลาดร่มหุบก่อนนะทุกคนตลาดแม่กลองก่อนพอตลาดแม่กลองเสร็จแล้วครับก็จะนี่ครับยิงยาวมาที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับอยู่ไม่ไกลกันครับประมาณสิบห้านาทีฮะ
Those dresses are popular.
ดูคึกคักมากทุกคนวันนี้ครับอยู่ช่วงไฮซีซั่นอยู่นะครับเดือนเดือนมกรานะครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบหกครับเดือนมกราคม
Can opener.
From England? England?
England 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 Where you from? ครับโดยภาพรวมนะครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็คึกคักนะครับ แต่ถ้าเทียบกับที่ตลาดร่มหุบแม่กลองแล้ว ตลาดร่มหุบแม่กลองจะดูคึกคัก แล้วก็มีสีสันมากกว่าฮะนี่ครับบรรยากาศในช่วงสายๆฮะ วันเดียวกันทุกคนหลังจากที่ไป ถ่ายทำที่ตลาดแม่กลองมาก็มาที่ตลาดดำเนินฮะ เรือหางยาวเรือยนต์เรือพายนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับบรรยากาศที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็ช่วงไฮซีซั่นก็คึกคักมาก ทุกคนฮือฮามากนั่งเรือพายดีครับปลาครับกระโดดเข้าไปในเรือครับเป็นปลาตะเพียนฮะลูกค้าฮือฮามากตลาดน้ำวันนี้ดูดิครับ บรรยากาศนะครับหลังจากที่เรานั่งเรือพายครับให้ดูครับคึกคักไหมครับในช่วงเดือนมกราวันที่สิบหกครับวันนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะครับชาวจีนช่วงนี้ตามสถานที่ต่างๆเช่นในส่วนของพระบรมมหาราชวังครับก็จะดูคึกคักดู drop ลงไปครับแต่ถ้าในส่วนของตลาดท่องเที่ยวชาวยุโรปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดแม่กลองร่มหุบแล้วก็ที่นี่ครับคึกคักมากนะครับ ของกินจำพวกผลไม้ไทยเหล่านี้ทุกคนนี่ครับจะขายดีมากๆนี่ครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนี้ครับยุโรปก็ชอบมาบ้านเราในช่วงนี้เพราะว่าอากาศอุ่นดีแล้วก็นี่ครับผลไม้นี่ครับพวกขนุนมะม่วงต่างๆนี่ครับดูดิฮะ ดูร้านอาหารร้านนี้ครับแทบจะไม่มีโต๊ะนั่งแล้วครับแน่นหมดเลยนี่ดูดิครับ อันนี้คือกินขนุนทุกคนนี่ครับผลไม้ไทย ยอดฮิตทุกคนก็คือข้าวเหนียวมะม่วงฮะนี่ครับ คนไทยต่างชาติต่างก็นิยมมากทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคนนี่ครับ น้ำดอกไม้แท้ๆครับนี่ครับหากินยากมาก ดูดิครับน่ากินไหมฮะ โอ้ ชุดละหกสิบบาทใช่ไหมครับ เจ็ดสิบบาทแล้วครับทุกคนนี่ครับชุดละเจ็ดสิบบาท <laughs> แซวแซวแม่ค้าครับแซวแม่ค้า ทุกคนมาที่ตลาดน้ำอย่าลืมมาร้านเจ๊ขาวนะครับข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้คือน้ำดอกไม้นะครับสดๆเลยทุกคนนี่ครับว้าวฉ่ำๆเลย ราคากล่องหนึ่งเจ็ดสิบบาททุกคนไม่แพงนะไม่แพงแล้วเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้แท้ๆด้วยฮะ
เดี๋ยวก็ลองแล้วตอนนี้มะม่วงแพง
อืมต้องเข้าใจทุกคนตรงนี้ไม่ใช่หน้ามะม่วงครับราคาจะสูงนิดนึงครับปกติก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบบาทฮะแต่นี่คือน้ำดอกไม้นะครับทุกคนไม่ใช่แก้วขมิ้นนะฮะ
ใช่
นี่ครับประมาณนี้ขอดูไซส์หน่อยครับ นี่ว้าวน่ากินไหมครับทุกคนนี่ฮะ โรยด้วยถั่วเหลือง แล้วก็กะทิ พร้อมเสิร์ฟ ดูครับอันนี้คือรถบัสกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับส่วนมากเช้าวันนี้ครับกรุ๊ปทัวร์ที่มาวันนี้ก็จะเป็นยุโรปซะส่วนใหญ่นะฮะ ดูดิครับคึกคักมากในส่วนของตลาดน้ำดำเนินสะดวกฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตดูบรรยากาศนะครับที่ตลาดแม่กลองครับหรือว่าตลาดร่มหุบแล้วก็ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับในวันที่ สิบหก ครับเดือนมกราคมท่านผู้ชมก็คึกคักมากนะครับบรรยากาศของการท่องเที่ยวก็ยังคึกคักนะครับไม่ต่างจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเลยครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามขอให้ทุกคนครับมีความสุขในวันทำงานวันนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ